เรามาทำความรู้จักไฟเบอร์ไปพร้อมกันจ้า รู้ไหมคะว่าตอนนี้สถิติบอกว่าเราเนี่ยกินอาหารที่มีใยอาหารน้อยไม่เพียงพอต่อความต้องการของร่างกาย ส่งผลให้เกิดปัญหาตามมา เช่น ท้องผูก เป็นสิว ท้องอืด คอเลสเตอรอลสูง หรือยังจะตามมาด้วยโรคมะเร็งลำไส้ได้อีกนะ ซึ่งไฟเบอร์เนี่ยจะแบ่งออกเป็น 2 กลุ่ม กลุ่มที่ไม่ละลายน้ำจะมีหน้าที่ช่วยเพิ่มอึของเรา เร่งให้เกิดการเคลื่อนออกของร่างกาย กลุ่มที่ละลายน้ำเมื่อรวมกับน้ำแล้วจะมีลักษณะเป็นเจล ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอล ควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถรับไฟเบอร์จากธรรมชาติได้นะคะ โดยเราจะได้รับจากผักผลไม้และก็ธัญพืช ในเว็บไซต์ของสสส.นะคะ กล่าวไว้ว่า หากเรากินผักและผลไม้อย่างน้อยวันละ 400 กรัม จะลดความเสี่ยงต่อโรคไม่ติดต่อเรื้อรังวงเล็บ NCDs ได้ ดังนั้นถ้าเราไม่เริ่มกินผักผลไม้อะไรสักอย่าง ชีวิตเราคงจะต้องหมดเงินไปกับค่ารักษาพยาบาลอย่างแน่นอน อาจารย์แววตาเอกชาวนา นักโภชนาการบำบัด ได้ให้เทคนิคง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ชอบกินผักไว้นะคะ หากไม่ชอบกินผักก็ให้เริ่มจากผลไม้ที่คุ้นเคย หรืออาจจะเลือกกินฟักทอง แครอท หรือผักที่ไม่ใช่สีเขียวไปก่อน ก็จะพอทดแทนกันได้ ในทางจิตวิทยาพบว่าถ้าในข้าว1จานมีปริมาณสีเขียวเข้มมากเกินกว่า 20% ก็จะทำให้คนกินรู้สึกว่าผักเหม็นเขียวไม่อร่อยหลับผัก 400 กรัมที่โค้ชเมย์บอกไปนะคะ ไม่ใช่การกิน1มื้อนะ มันคือการกินต่อ1วัน เอาเป็นว่าเราควรกินผักให้เยอะๆเข้าไว้ แล้วก็ให้ครบทั้ง7สีด้วยนะจ๊ะ ใครที่แบบเอ้ยยังไงก็กินไม่พอแน่นอน เมย์มีผลิตภัณฑ์ของ Herbalife มาแนะนำจ้า ซึ่งน้องก็จะเป็นนางเอกของเราในวันนี้นั่นเอง น้องไฟเบอร์เฮิร์บค่ะ ไฟเบอร์เฮิร์บ 1 เม็ดนะคะ ประกอบไปด้วยไมโครคริสตัลเซลลูโลส 385 มิลลิกรัม ผงมะละกอ 10 มิลลิกรัม ผงผักชีฝรั่ง 10 มิลลิกรัม ผงผักชีล้อม 10 มิลลิกรัม ผงดอกกระเจี๊ยบ 10 มิลลิกรัม ผงใบเปปเปอร์มินต์ 10 มิลลิกรัม ผงดอกคาโมไมล์ 10 มิลลิกรัม ที่ทานของน้องนะคะ ก็เราจะทานวันละ 3 เม็ดนะคะ ทั้ง 3 มื้อ พร้อมทั้งดื่มน้ำตามเยอะๆ ทานก่อนมื้ออาหารหรือมื้อที่ทานโปรตีนเชคก็ได้จ้า อีกเหตุผลสำคัญนะคะ ที่เราจำเป็นจะต้องทานไฟเบอร์ในแต่ละวันก็เพราะว่า ตามที่เราได้รับไฟเบอร์ไม่เพียงพอ ซึมอาหารของเราก็จะมีปัญหาโดยทันที เนื่องจากในลำไส้เล็กของเราจะมีอวัยวะส่วนที่เรียกว่าวิลไลซึ่งน้องจะทำหน้าที่เหมือนรากของต้นไม้ คอยดูดซึมสารอาหารที่ดีเข้าสู่ร่างกาย ตามที่เรารับประทานอาหารที่ไม่ดีและมีสารพิษตกค้างมากจนเกินไป น้องวิลไลเนี่ยก็จะสะสมสิ่งปฏิกูลและสารพิษเอาไว้ทำให้น้องเนี่ยดูดซึมสารอาหารได้ไม่เต็มที่ และที่สำคัญนะคะ ถ้าเราได้รับไฟเบอร์มากเพียงพอเนี่ย มันก็จะทำให้เราอิ่มง่าย อิ่มนานด้วยค่ะ นั้นเนี่ยสุขภาพดีเริ่มต้นที่ลำไส้นะคะ เลือกให้ไฟเบอร์ทุกมื้อทุกวันกับน้องวิไลเพื่อรักษาร่างกายของเรา สำหรับใครที่สนใจอยากสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ของ Herbalife ทุกชนิดนะคะ อยากแนะนำให้ทุกๆคนเข้าไปซื้อจากตัวแทนจำหน่ายเท่านั้น สามารถซื้อได้ที่โค้ดออนไลน์ของ Herbalife ที่มีใบอนุญาตนะคะ รวมทั้งชมรมสุขภาพใกล้บ้านท่านได้เลย ไม่แนะนำให้ซื้อจาก shopping mall ต่างๆนะคะ เพราะ Herbalife ไม่มีนโยบายในการวางจำหน่ายค่ะ พูดคุยสอบถามเพิ่มเติมกับโค้ชเมย์นะคะ ได้ที่ Facebook Fanpage ชมรมสุขภาพสันกำแพงจ้า มาที่เบอร์โทร 097-049-1624 ได้เลยค่ะ ที่รักที่ชอบคลิปสุขภาพแบบนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้ให้โค้ชเมย์ด้วยนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาฟังกันว่าเราจะมีข้อมูลสุขภาพอะไรกันต่อจ้า สวัสดีค่ะ